ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ได้ยินแค่นี้ ท่านผู้ฟังก็คงจะรู้เลยว่า วันนี้นั้น เราจะมาพูดถึงศีลห้า การรักษาศีลห้านั้น เป็นการง่ายที่สุดแล้ว แต่ ขณะนั้นเอง เราทุกคนก็ยังทำไม่ได้ บางคนก็รักษาได้3ข้อ บางคนก็รักษาได้5ข้อ แต่ จะมีใครรู้ไหมว่าศีลห้านั้นมีข้อหนึ่งที่บาปมากที่สุด ผิดศีลข้อไหนบาปที่สุด ผิดศีลข้อไหนอันตรายที่สุด มักมีคนตั้งคำถาม และก็ถามว่าผิดศีลข้อไหนบาปมากที่สุด คำถามนี้ ทำให้ผู้คนนั้นถกเถียงกันมาก หลายคนก็บอกว่าผิดศีลข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์บาปที่สุด พระพุทธเจ้านั้น ทรงตรัสว่า ยกมาให้เป็นศีลข้อแรก หลายคนบอกว่าผิดศีลข้อ3ห้ามประพฤติผิดในกาม บาปมากที่สุด เพราะข้อนี้เองทำให้มีคนเดือดร้อนเสียใจมากมาย แต่ก็มีอีกหลายคนบอกว่า ผิดศีลข้อ5ห้ามดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดของมึนเมาต่างๆบาปมากที่สุด เพราะเป็นการกินเหล้า ทำให้สามารถผิดศีลทำได้ทุกข้อที่ว่ามาทั้งหมด แล้วท่านผู้ฟังคิดว่าผิดศีลข้อไหนบ้างที่บาปมากที่สุด ความจริงแล้ว เราต้องแยกให้ออกเป็นสองคำถามแบบนี้ 1. ผิดศีลข้อไหนทำบาปที่สุดต่อตัวเราเอง 2. ผิดศีลข้อไหนอันตรายที่สุดต่อตัวเราเอง หากเรานั้นแยกศีลในแต่ละข้อนั้นออกจากกันโดยเด็ดขาด โดยที่เรานั้น แยกศีลแต่ละข้อ ไม่ให้มาปนเปกัน กับคำถามที่ว่า ผิดศีลข้อไหนบาปมากที่สุดนั้น ก็ต้องตอบว่าผิดศีลข้อหนึ่ง ทำบาปมากที่สุด เพราะคือการทำลายชีวิตผู้อื่นให้ถึงกับดับสิ้นไป เป็นการเบียดเบียนที่รุนแรงที่สุด เพราะ การมีชีวิตอยู่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของทุกๆชีวิตในโลกนี้ ส่วนศีลข้อ 2 3 4 และ 5 นั้น ก็เรียงตามลำดับของกำลังบาปที่ได้รับจะรองลงมา แต่ถ้าถามว่าผิดศีลข้อไหนอันตรายที่สุดนั้น ก็ต้องตอบว่าผิดศีลข้อ 5 อันตรายที่สุด เพราะเป็นการดื่มเหล้าหรือสิ่งเสพติดของมึนเมาทุกชนิด รวมถึงยาเสพติดต่างๆ ทำให้ผู้เสพนั้นขาดสติสัมปชัญญะ เมื่อคนเรานั้นขาดสติแล้ว ก็จะทำให้ หิริโอตตัปปะนั้น หรือความละอายเกรงกลัวต่อบาปเสื่อมลง และก็สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคนเรานั้นขาดสติแล้ว ย่อมกระทำผิดศีลได้ทุกข้อ ดังนั้นแล้ว หากแยกส่วนของศีลแต่ละข้อนั้นออกจากกัน การผิดศีล5ข้อนั้นจึงไม่ใช่มีผลบาปมากที่สุด แต่กลับเป็นศีลข้อที่อันตรายที่สุด ก็คือศีลข้อ5ที่จะส่งเสริมให้ทำบาปด้วยการผิดศีลทุกข้อตามมา เคยมีพระรูปหนึ่งใน YouTube ท่านเทศว่าผิดศีลข้อ5บาปและอันตรายมากที่สุด ก็มีคนทั้งแสดงความคิดเห็น ทั้งเชื่อและไม่เชื่อมากมาย นั่นเพราะเกิดความสับสนในสองคำถามที่นำมาปนเปกันนั่นเอง ผิดศีลข้อไหนบาปมากที่สุด กับผิดศีลข้อไหนส่งเสริมให้ทำบาปต่อเนื่องได้มากที่สุด พอเข้าใจที่เรานั้นอธิบายไปแล้วนะ แล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาแสดงความคิดเห็นว่า ดื่มเหล้าทุกวัน แต่เขาไม่เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย เขาจึงไม่เชื่อที่พระรูปนั้นสอนว่าผิดศีลข้อ5นั้นทำให้สามารถผิดศีลได้ทุกข้อ เราจึงอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าที่คนเรานั้นดื่มเหล้าทุกวัน แต่ก็ไม่เคยคิดไปฆ่าใครนั้น เป็นเพราะคุณยังไม่เจอสิ่งเลวร้าย หรือสิ่งที่เร่าร้อนมากระทบในเวลานั้นพอดีนั่นเอง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม ขณะที่คุณนั้นกำลังเมาเหล้า แล้วเกิดมีใครมาด่าคุณด้วยความรุนแรง มาเหยียดหยามด้วยความรุนแรง หรือมาทำอะไรที่คุณไม่ชอบอย่างมาก ขณะนั้นคุณก็กำลังเมา เมื่อนั้นแหละ คุณอาจฟิวขาดขาดสติ จนควบคุมตัวเองไม่อยู่ จนถึงขั้นอาจทำร้ายคนอื่น หรือฆ่าคนนั้นได้ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าเมาแล้วทำให้คนขาดสติ เมื่อนั้นคำสอนที่ว่าผิดศีลข้อห้าอาจทำให้ผิดศีลได้ทุกข้อ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเอง เพราะการผิดศีลข้อห้านั้นทำให้คนเรานั้นขาดสติ จึงเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด การมีสติคือการละเว้นจากการทำชั่วได้ทั้งปวง พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า คนเรานั้นเมื่อมีสติสัมปชัญญะดีแล้ว ก็จะไม่ก่อบาปใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อใดที่คนเรานั้นขาดสติแล้ว คนเรานั้นก็ย่อมสามารถทำบาปตามแรงกิเลสได้ทุกชนิด เพราะคำว่าสติแปลว่าความระลึกได้ ความนึกถึง หรือความนึกขึ้นได้ ความไม่เผลอฉกคิดขึ้นได้ การสามารถควบคุมจิตไว้ในทุกจิต สติจึงหมายถึง อาการที่จิตนึกถึงสิ่งที่จะทำสิ่งที่จะพูดได้ นึกถึงสิ่งที่จะทำคำที่จะพูดไว้แล้วได้ เป็นการที่จิตนั้นไม่หลงหลงลืมลืม ระงับยับยั้งใจได้ ไม่ให้ลื่นเหลอเผลอผัง หรือพลั้งเผลอ ป้องกันความเสียหายเบื้องต้น ยับยั้งชั่งใจได้ ไม่บูมบาม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความไม่ประมาทนั่นเอง ความมีสติความไม่ประมาท สติใช้เพื่อที่จะรู้เท่าทัน ในสังขารสาม สังขารสามที่ว่านั้นหมายถึงอะไรบ้าง หนึ่ง รู้เท่าทันในการเคลื่อนไหวกายสังขาร ในอันที่จะ สร้างกรรมใดๆนั่นคือศีล 2. รู้เท่าทันในอารมณ์ที่ปรุงแต่งจิต หรือจิตสังขาร จนจิตนั้นเป็นอิสระจากอารมณ์นี่คือสมาธิ 3. รู้เท่าทันความคิดทั้งหลายหรือมโนสังขาร ว่าความคิดนั้นเป็นเหตุเป็นผล หรือไม่ นี่คือปัญญา สรุปแล้วเมื่อมีสติ ก็คือความไม่ประมาทเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เรานั้นไม่ทำบาปดังนั้นการผิดศีลข้อ 5ซึ่งจะทำให้คนเรานั้นขาดสติได้ จึงเป็นศีลข้อที่อันตรายที่สุดและสามารถนำพาให้ทำบาปได้มากที่สุด ถ้าเรามองแค่การดื่มเหล้าเท่านั้น อาจมองภาพรวมไม่ออกแต่ถ้าเรามองการผิดศีลข้อ 5หมายถึง การเสพสิ่งเสพติดทุกชนิดทำให้ขาดสติได้ เช่นคนเสพยาเสพติดคุณจะต้องนึกภาพออกว่าคนติดยาเสพติดนั้นสามารถทำบาปได้มหันต์ได้ทุกข้อจริงไหม พุทธพจน์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การดื่มน้ำมึนเมา สุราและเมรัยนั้น อันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อม ยั้งสัตว์ ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยวิบากแห่งการดื่มสุราและเมรัยอย่างเบาที่สุด ก็แค่เป็นบ้า ให้เป็นไปแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ พุทธพจน์วิบากกรรมจากศีลแต่ละข้อนั้น แล้วถ้าจะพูดถึงผิดศีลข้อไหนรองลงมาจากศีลข้อ 5 นั้น คำตอบก็คือการผิดศีลข้อ 4อันตรายที่สุดรองลงมาตรงกับคำกล่าวที่ว่าคนพูดเท็จไม่ทำชั่วนั้นไม่มี ซึ่งมาจากพุทธพจน์ที่ว่าดูก่อนลาหุน เรากล่าวว่าบุคคลไม่มีความละอาย ในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้อยู่ ที่จะไม่ทำบาปทำกรรมแม้น้อยหนึ่งไม่มีฉันใดเหมือนกันเพราะเหตุนั้นแหละ ราหูเธอพึงศึกษาว่า เราจะไม่กล่าวมุสา แม้เพราะหัวเราะกันเล่น ดูก่อนราหูเธอพึงศึกษาอย่างนี้แหละ สรุปแล้วถ้าเราจะพูดว่าการผิดศีลข้อไหนร้ายแรงที่สุดก็น่าจะเป็นศีลข้อ5แต่ที่รองลงมาก็เป็นศีลข้อ4ถ้าเราแยกออกแบบนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าศีลข้อไหนอันตรายแบบไหนผิดศีลข้อไหนร้ายแรงที่สุดผิดศีลข้อไหน รองลงมา แล้วเราทุกคนก็จะเข้าใจว่า ศีลห้านั้นเป็นแบบไหนบ้างถ้าเรานั้นรู้จักแยกออก